สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูแหม่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะสำหรับเรื่องที่ 5.6 ถึง 5.9 เนาะนักเรียนก็ดูในเอกสารประกอบที่คุณครูส่งไปได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็มาขึ้นเรื่องนี้ให้เลยนะคะ เปิดในหนังสือค่ะ 5.10 นะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ดูสถานการณ์ตรงนี้ค่ะ พัฒนาความรู้ ในร้านค้านะคะมีราคาของดินสอนะคะกำหนดให้แท่งละ 9 บาทนะคะ ซึ่งเด็กหญิงใบบัวซื้อยางลบ 1 อันกับดินสอ 1 แท่งนะคะ แม่ค้าบอกว่าทั้งหมดเนี่ย 15 บาทนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้แค่ราคาของดินสอนะคะ ไม่รู้ราคาของยางลบนะคะ เราก็มาหาคำตอบว่าราคาของยางลบเนี่ยมีราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งคุณครูก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 9 นะคะ ซึ่งเป็นราคาของดินสอบวกเท่าไหร่เป็นราคาของยางลบนะคะ จะเท่ากับ 15 บาท นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบ นะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยนะคะเอา 9 ไว้ในใจแล้วก็นับต่อไปให้ถึง 15 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 นับได้กี่ครั้งคะ ได้ 6 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ9บวก6เท่ากับ 15 ดังนั้นยางลบราคาอันละ 6 บาท นี่นำมาดูค่ะตรงนี้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ตรงนี้นะคะ17บวกเท่าไหร่เท่ากับ20นะคะ ตรงนี้ตอนแรกเรายังไม่รู้คำตอบเนาะ17บวกเท่าไหร่เท่ากับ20ก็ให้เอา17ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง20ค่ะ17แล้ว18 19 20ได้กี่ครั้งคะได้3ครั้งต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าโดยการใช้เส้นจำนวนนะคะซึ่งคุณครูนะคะกำหนดโจทย์มาให้15ลบเท่าไหร่เท่ากับ10 15ลบเท่าไหร่เท่ากับ10นะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยเริ่มจาก0นะคะ โยงไปหา15ซึ่งเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ถอยหลังนะคะครั้งละ1ไปจนถึง10ที่เป็นคำตอบว่านักเรียนเนี่ยจะเดินถอยหลังไปกี่ครั้งนะคะนักเรียนอาจจะวงเลข10ไว้วงคำตอบไว้นะคะเอาดินสอวางไว้ที่เลข15ค่ะถอยหลังไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 5 ครั้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่า 5 เติม 5 ลงไปนะคะ 15 ลบ 5 เท่ากับ 10มาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ 18 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 8เริ่มต้นจาก 0 นะคะ แล้วก็ไปหาตัวตั้งก็คือเลข 18 นะคะ แล้วเอาดินสอวงคำตอบไว้ วงเลข 8 ไว้นะคะกลับมาที่ 18 นักเรียนถอยหลังพร้อมกันค่ะ แล้วก็นับนะคะว่าเราถอยหลังไปได้กี่ครั้ง1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 10 ครั้งก็เติมคำตอบ 10 ลงไปนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้นะคะ ให้โจทย์คือ 14 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 9เริ่มต้นจาก 0 ไปหาตัวตั้งคือ 14 แล้วก็มาวงคำตอบไว้ วงเลข 9 ไว้14 ถอยหลังไปกี่ครั้งถึงจะไปเจอคำตอบ 9 1 2 3 4 5 กี่ครั้งคะ 5 ครั้งก็เติมคำตอบลงไป ง่ายไหมคะ ต่อไปข้อนี้นะคะ เป็นการหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ให้มาว่าเท่าไหร่บวก 7 เท่ากับ 13 ถ้าตรงนี้เป็นการบวกนะคะ ก็ให้นักเรียนหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ โดยให้นักเรียนค่ะนำคำตอบนะคะมาไว้ด้านหน้านะคะ เปลี่ยนจากบวกเป็นลบลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมคะว่าเราย้ายเครื่องหมายเท่าไหร่มาไว้ข้างหลังได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะให้นักเรียนหาคำตอบค่ะ 13 ลบ 7 เอา 7 ไว้ในใจนะ ต่อไปให้ถึง 13 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 6 ครั้ง ดังนั้นนะคะ เวลาเขียนคำตอบค่ะ ให้นักเรียนลอกโจทย์มาให้หมดเลยนะคะ ดังนั้นได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ6บวก7เท่ากับ 13ต่อมาข้อนี้นะคะ เท่าไหร่ลบ8เท่ากับ9นะคะ หาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ เราก็นำคำตอบมาเขียนไว้ข้างหน้า เปลี่ยนจากลบเป็นบวกบวก8เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ หาคำตอบ9บวก8เอา9ไว้ในใจชูขึ้นมา 8 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17ก็เขียน 17 ลง ดังนั้น 17 ลบ 8 เท่ากับ 9 นะคะ ต่อไปค่ะข้อนี้เติมตัวเลขแสดงจำนวน โจทย์ให้มา 17 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 7 นะคะ ตรงนี้ใช้การลบนะคะ เราก็เอาตัวตั้งไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ17 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เอา 7 ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง 17 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 10 ครั้งนะคะ ดังนั้น 17 ลบ 10 เท่ากับ 7 ทีนี้มาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนข้อนี้ 5 บวกเท่าไหร่เท่ากับ 11 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ ตรงนี้เป็นบวกใช่ไหมคะ เราก็เอา 11 มาลบ 5 โดยการเอา 5 ไว้ในใจ นับต่อไปให้ถึง 11 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 6 ครั้ง ต่อไปค่ะ ข้อ 2 เท่าไหร่ลบ 8 เท่ากับ 6 ข้อนี้ก็ นำอะไรเอ่ยนำ 6 มา บวกกับ 8 8 ไว้ในใจชูขึ้นมา 6 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 ตรงนี้ก็ตอบว่า 14 นะคะ ข้อนี้ค่ะ 13 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 9 นะคะ13 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 9 ก็เอา 13 มาลบ 9 นะคะ 9 ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง 13 9 แล้ว 10 11 12 13 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 4 ครั้ง ข้อนี้ค่ะ เท่าไหร่บวก 9 เท่ากับ 20ก็ นำ 20 มาลบกับ 9 เอา 9 ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง 20 ค่ะ 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ได้เท่าไหร่คะ 11 ครั้ง ต่อมาค่ะเรามาดูในเล่มแบบฝึกหัดนะคะคุณครูมาตรงนี้เลยนะ ข้อที่ 1 ค่ะ 5 บวกเท่าไหร่เท่ากับ 13 นะคะ โดยให้นักเรียน เริ่มจาก 5 นับต่อไปอีกกี่ครั้งเอ่ย จะได้ 13 5 ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง 13 ค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 8 ครั้งนะคะ ดังนั้น 5 บวก 8 เท่ากับ 13 ต่อไปค่ะ เท่าไหร่บวก 9 เท่ากับ 12 ก็เอา 9 ไว้ในใจค่ะ นับต่อไปให้ถึง 12 9 แล้ว 10 11 12 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 3 ครั้งนะคะ ดังนั้น 3 บวก 9 เท่ากับ 12 ต่อไปข้อนี้ค่ะ 12 บวกเท่าไหร่เท่ากับ 17 12 บวกเท่าไหร่เท่ากับ 17 ก็เริ่มจาก 12 นับต่อไป อีกเท่าไหร่จะได้ 17 12 ไว้ในใจ 12 แล้ว 13 14 15 16 17 กี่ครั้งคะ 5 ครั้ง ดังนั้น 12 บวก 5 เท่ากับ 17 นะคะ ต่อไปวิธีการนี้เป็นการเติมตัวเลขแสดงจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ข้อ 2.1 คุณครูให้โจทย์มาคือ 16 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 17 เริ่มต้นจาก 0 ไปหาตัวตั้งคือ 16 แล้วอย่าลืมวงกลมคำตอบไว้ค่ะ วงกลมคำตอบก็คือ 7 ไว้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวลืม 16 ถอยหลังไปให้ถึงคำตอบ 7 ค่ะ นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้กี่ครั้งคะ 9 ครั้งนะคะ ตรงนี้ก็ตอบ 9 ต่อไปค่ะข้อนี้ 13 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 8 นะคะ เริ่มต้นจาก 0 ไปหาตัวตั้งคือ 13 แล้วก็มาวงกลมคำตอบไว้ 13 ค่ะ ถอยไปหาคำตอบคือเลข 8 นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 5 ครั้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ 13 ลบ 5 เท่ากับ 8 ต่อไปค่ะ 20 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 16 เริ่มต้นจาก 0 ไปหา 20 แล้ววงกลมคำตอบไว้ ถอยหลังค่ะ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้ 20 ลบ 4 เท่ากับ 16 ต่อไปค่ะ 15 ลบเท่าไหร่เท่ากับ 4 เริ่มต้นจาก 0 ไปหาตัวตั้งคือ 15 วงกลมคำตอบไว้ ถอยหลังพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 15 ลบ 11 เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปค่ะ แสดงวิธีการหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ คุณครูมาข้อนี้เลยนะ เท่าไหร่บวก 6 เท่ากับ 20 เราก็นำคำตอบคือ 20 มาไว้ด้านหน้านะคะ เปลี่ยนจากบวกเป็นลบ 6 เท่ากับเท่าไหร่นะคะวิธีการคิดเอา 6 ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง 20 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 14 ครั้งนะคะ ดังนั้น 14 บวก 6 เท่ากับ 20 ต่อไปค่ะ เท่าไหร่ลบ 5 เท่ากับ 14
นะคะ
ก็นำคำตอบมาไว้ด้านหน้า เปลี่ยนจากบวก เปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะคะ 14 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ14 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่ 14 ไว้ในใจชูขึ้นมา 5 14 แล้ว 15 16 17 18 19 ก็ตอบ 19 ดังนั้น 19 ลบ 5 เท่ากับ 14 โอเคค่ะ ถ้าคุณครูอธิบายเร็วเกินไปนะคะ ให้เรียนกด stop เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งเอกสารประกอบคลิปไปให้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกดูคลิปครูนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ เรื่องนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ มาพบกับครูแหม่มในเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ